คุณคะ เชิญดื่มค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
หานเจินเจินคุณหนูหานซื่อกรุ๊ป
ใส่ชุดมาจากตลาดนัด ถือบัตรใบละ 9.9 หยวนแถมส่งฟรี ก็หลอกพวกเธอจนหัวหมุนได้ คนชั้นต่ำแบบนี้ ใครปล่อยให้เข้ามากัน
คนชั้นต่ำเหรอ ตอนนี้เป็นศตวรรษที่ 21 แล้ว ฉันยังได้ยินคำว่าคนชั้นต่ำอยู่อีกเหรอ นี่ทำมาจากอินเดียหรือไงอะ
เก็บคำพูดเท่าเทียมเธอไว้เถอะ คนที่มีเงินน่ะ ถึงจะอยู่สูงกว่าคนอื่น
คนรวยก็ใช่ว่าจะโง่นะ ที่เสงเครงแบบนี้เนี่ยนะเธอปลูกต้นไผ่เอาไว้ตรงนั้นมันขวางทรัพย์ ตรงนั้นอีก โบราณว่าหมดทางถอยต้องสู้ตาย เธอสร้างตึกแบบนี้เท่ากับว่าอยู่ในที่อับจนนะสิ อีกอย่างนี่ก็เป็นสระน้ำนิ่ง ที่ไม่เป็นมงคลแบบนี้ ให้ฉันไว้ทำสุสานฉันยังไม่เอาเลย
มีเหตุผลนะ ไม่น่าซื้อบ้านที่อ่าวจินไห่เลย
ใช่ใช่นี่มันแกล้งกันชัดๆอะ
นางบ้านนอกจากไหนมาพูดเพ้อเจ้อที่นี่
ฉันกล้ารับประกันภายในไม่เกิน1 เดือน ตึกที่นี่จะต้องลดราคาอย่างต่ำ 20% แน่
เฮ้ย น่าขำนะ โปรเจกต์อ่าวจินไห่พวกเราหานซื่อ ลงทุนไปพันล้าน สร้างบ้านระดับ high-end คนอย่างเธอเมื่อถือรองเท้าให้ลูกบ้านยังไม่คู่ควรเลย
อ๋อ นี่บ้านพวกเธอมีบริการนี้ด้วยเหรอ ราคา18 ล้านใช่ไหม งั้นฉันซื้อ
รปภ เอานางบ้านนอกบ้าเดี๋ยวไป
กล้าก็มา
ถ้าจะกล้ามาบ้าที่นี่ก็เอาเวลาไปอ่อยเสียที่ผับซะไป
เสียเหรอ ฉันอ่อยมาได้แล้ว
ประธานลูก
สามี นางพูดแล้วไม่ทำค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องซื้อ ลู่ซื่อก็มีอสังหาของตัวเอง
หนังบ้านนอกนี่เป็นภรรยาของประธานลู่เหรอเนี่ย ประธานลู่ในเมื่อเป็นห้องชุดที่คุณนายลู่ชอบเรามีราคาพิเศษให้ค่ะ
ลด 20% ฉันหมายถึงทุกห้อง
ลู่ชือเสินเราเล่นได้ยังไง คุณรู้ไหมว่าโปรเจกต์นี้สำคัญกับหานซื่อมากแค่ไหนนะ
ดูท่าเธอจะยังไม่เข้าใจว่าใครกำหนดราคาบ้านในเมืองหลานเจียง
หมายความว่ายังไง
พรุ่งนี้ฉันจะเรียกประชุมผู้ถือหุ้นโปรเจกต์อสังหาที่ลู่ซื่อมีหุ้นด้วยลดราคาทั้งหมด 20% เอาจินไห่ของเธอจะขายไม่ออกสักห้องเดียว
ถ้าลู่ซื่อลดราคาใครจะไปซื้อบ้านของหานซื่อ
ใช่เกือบไปแล้วนั่นเนี่ยดีที่ยังไม่ได้ซื้อ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โชคดีนะเนี่ย
เห็นด้วย
ประธานลู่แค่ซื้อห้องชุดเองไม่เห็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยเอาอย่างนี้นะ ฉันให้คุณนายลู่หนึ่งห้อง ในนามของฉันดีไหมคะ
จะดูถูกกันเหรอ สามีฉันมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะ ไหนล่ะความจริงใจ เธอไม่คู่ควร ไหนพี่บอกว่าวันนี้มีประชุมมาไม่ได้ไง กลัวฉันทำพี่ขายหน้าใช่ไหม
เธอพอใจกับการกระทำวันนี้ไหม
นางอยากดูถูกฉันก่อนเองพี่ยังไม่ดูถูกฉันเลยนางมีสิทธิ์อะไร
กลับบ้านกันเถอะ
รุ่นพี่ยังไม่นอนอีกเหรอ
ทำไม อยากให้ไปนอนด้วยเหรอ
พี่เป็นผู้บริหารยังเขียนแผนเองอีกเหรอ
จะพูดแต่ปากไม่ได้หรอกนะกำไรที่เสียไปต้องเอากลับมาจากทางอื่นต้องทำแผนงานให้ผู้ถือหุ้นสบายใจ
ลำบากจังเลย
เธอจะชดเชยฉันยังไงล่ะ ตรงนี้
แค่นี้น่าจะได้ ฉันไม่ชอบติดค้างใคร
ไม่พอ
ฉันจะไปนอนโซฟานะ
ไม่ต้องฉันยังมีงานต้องเตรียมอยู่เธอนอนเถอะ
ประธานลู่ ประธานลู่คะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะช่วยตอบไมค์นี้ด้วยนะคะ
ข่าวลือเป็นไงครับ
ว่าลดราคาสังหา 20%
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ประธานลู่คะการกดดันหานซื่อกรุ๊ปครั้งนี้คุณวางแผนมานานแล้วใช่ไหมหรือที่เขาพูดว่าความรักบังตาจะจริงคะ
ประธานลู่ตอบหน่อยครับ
ประธานลู่คะช่วยตอบด้วยค่ะช่วยตอบหน่อยนะคะ
ประธานลู่ครับ
ประธานลู่คะประธานลู่
เรื่องความรักใช่ไหมครับ
รุ่นพี่ฉันอยากซื้อคำค้นยอดฮิตหน่อย
นางยาจกเกาะเสียรวยเอ้ยหล่อนไม่คู่ควร
คุณหนู ลู่ฉือเซินมียอดผู้ติดตามในโซเชียลเพิ่มขึ้นเป็นเดียว30 ล้านหุ้นของลู่ซื่อก็ขึ้นไป 13% ผู้ถือหุ้นของลู่ซื่อก็ยอมลดกำไร 20% ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอคะ ฮะ ฮะ สงสัยถ้าเปิดประตูของฉันจะผิด
พวกเธอทำอะไรกันน่ะ
สามีฉันตกใจมากเลย เธอมาคุกเข่าอะไรกลางวันแสกๆเธอคงไม่ได้โดนใครทำคุณไสยใส่หรอกนะ
คุณนายลู่ ฉันมาขอโทษที่เมื่อวานเสียมารยาท คุณโปรดมีเมตตา ปล่อยหานซื่อไปเถอะนะคะ
พวกเธอหานซื่อไม่มีธรรมาภิบาลเองเกี่ยวอะไรกับสามีฉันด้วยล่ะ
หานเจินเจิน ที่ฉันพูดไปเมื่อวานยังไม่ชัดพอเหรอ
ลู่ฉือเซิน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่า1 เดือนก่อนเกิดอะไรขึ้นที่ลานจอดของโรงแรมนะฮะ คุณกับน้องสาวฉันทำอะไรกันในรถ รูปถ่ายออกมาชัดเจนมากเลย น้องสาวฉันท้องแล้วนะ
อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ให้น้องสาวเธอคลอดลูกออกมา ถ้าเป็นของฉัน ฉันรับ ถ้าไม่ใช่ของฉัน ฉันจะให้เธอได้รู้จุดจบของการมาหลอกลู่ฉือเซิน
ช้าก่อน จะมาปะทะกับสามีฉันเธอยังอ่อนหัดนะ รุ่นพี่ว่าแต่เรื่องเด็กในท้องนั่น
เธอไม่เชื่อฉันเหรอ
ก็พี่ในตอนนั้นน่ะต่อให้เป็น
เธอเห็นฉันเป็นอะไรอะสุนัขติดสัตว์เหรอ
ฉันขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษหรอก
ลู่ฉือเซิน ฉันมีคำถามหนึ่งมาตลอด คืนนั้นน่ะ พี่ยังมีสติหรือเปล่า
คำตอบนี้สำคัญกับเธอมากเหรอ
ฉันรู้สึกละอายใจมาตลอด ฉันไม่ควรทิ้งพี่ไว้ตรงนั้นเพราะว่าพี่หล่อมาก อยู่ข้างนอกคนเดียวมันอันตราย
ฉันจำได้ ฉันจำได้มาตลอด
คุณชาย ช่วงนี้ท่าไม่ค่อยดี คุณท่านให้คุณอยู่แต่ในมอไม่ต้องกลับบ้านครับ
ลุงหลิวผม
สวัสดีค่ะส่งอาหารค่ะ คุณเป็นไข้ต้องกักตัวที่นี่ใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนค่ะ หมอบอกว่าโรคนี้ต้องกินวิตามินเยอะๆจะหายคุณมีผลไม้กินไหม อ่ะฉันให้ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ฉันโอนให้
ไม่ต้องหรอกค่ะ พี่คือลู่ฉือเซินใช่ไหม รุ่นพี่ฉันติดตามพี่มานานแล้ว ไม่พี่อย่าเข้าใจผิด ฉันไม่ได้มาสารภาพรักค่ะ ตอนไปฟังบรรยาย พี่พูดถึงหนังสือเกี่ยวกับการทำสวนแบบยุโรปฉันสนใจมากค่ะ แต่ฉันไปหาที่ห้องสมุดทั่วเมืองหลานเจียงแล้ว แล้วรู้ว่าหนังสือเล่มนั้นเลิกผลิตไปแล้ว พี่ไปดูที่ไหนมาคะ
อย่าลืมฆ่าเชื้อด้วย
วิธีเพาะปลูกพืชสวน
ขอบคุณค่ะรุ่นพี่ แค่หวัดนิดหน่อยเอง ฉันไม่กลัวค่ะ บ๊ายบาย
자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠. 세상 끝이라도 지켜주고 싶.
รุ่นพี่ ขอบคุณสำหรับหนังสือค่ะ ฉันจะรีบคืนให้นะ ดื่มน้ำร้อนเยอะๆนะ
ลุงฐาน
ฉือเซินพ่อเธอให้ลุงมารับเน่ะ
อืม
ฉือเซินกลับบ้านได้แล้วนะ
คุณคะ เรียกคนขับรถแทนใช่ไหมคะ ฉันไม่ควรทิ้งหนังสือเอาไว้หรือเปล่า หลายปีมานี้ ฉันเก็บหนังสือไว้ตลอด คิดว่าถ้าวันหนึ่งได้เจอพี่ จะได้คืนให้พี่ ฉันแค่อยากคืนให้พี่ ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยค่ะ
ฉันหมายถึง
อะไรนะ
เงิน อยากได้เท่าไหร่ฉันก็จะให้ แต่ว่า เธอต้องทำงานด้วย
คนเหี้ยมโหด
เตรียมตัวด้วยพ่อฉันอยากเจอเธอ
ฮะ
ดูท่าฉันจะสายตาไม่แย่
ก็พอไหวนะ ชุดพอดีตัวเลย
ฉันหมายถึงเรื่องมองผู้หญิง
อยากจะชะพวกเพลย์บอยนี่นะ จีบสาวมันดื่มน้ำเลย อ้าปากก็เป็นคำหวาน พี่ทำอะไรอ่ะ
ฟังว่าเธอใจสั่นไหม
ใจสั่นบ้านป้าสิ
ที่เหลือไม่ต้องห่อนะครับส่งไปที่ห้องเลย
ได้ค่ะประธานลู่
ไอ้ลูกเลวเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้แกยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
มีอะไรก็พูดมาอย่าทำเมียตกใจ
แก
ลุงลู่คะอย่าเพิ่งโมโหค่ะห่วงสุขภาพด้วยพี่ฉือเซินจะต้องถูกน้องเพชรสยาคนนี้หลอกแน่
เธอนี่เอง
หานเซนเซียน ได้ยินว่าเธอท้องเหรอ
พี่ฉือเซินฉันไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังพี่นะหลังจากคืนนั้นพี่ก็ไปตรวจงานที่แอฟริกาฉันกลัวกระทบงานของพี่ก็เลย
พูดแบบนี้ แปลว่าเธอท้องตั้งแต่1 เดือนก่อนแล้วสิ
ไม่ใช่ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะนี่เป็นผลการตรวจของฉัน พี่ฉือเซินคืนนั้นพี่น่ะเมามากฉันขับไปส่งพี่กลับโรงแรมพอถึงลานจอดรถพี่ก็ ทำฉันเจ็บไปหมดเลย นี่หลักฐานค่ะพี่ฉันแอบตามถ่ายพวกเราพี่ฉือเซินฉันตั้งท้องลูกของพี่จริงๆนะฉันไม่ได้โกหก
ขอมือถือ เธอดูให้ดีๆ
ไม่มีทางของปลอมนี่ของปลอมค่ะฉันลบคำสั่งซื้อนี้ไปแล้วนี่ ทำไมเราไม่ได้ล่ะ
ต่อให้มีอำนาจสูงสุด ก็ลบรายการที่ทำสำเร็จแต่ยังไม่จ่ายเงินไม่ได้ อย่าเปลืองแรงเลย
ฉันก็นึกว่าพี่ลืมไปแล้วที่แท้ก็รู้ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินนี่
ฉันกลัวเธอลืมต่างหากแล้ว
เธอก็คือคนขับรถแทนคนนั้น
ถูกต้องคืนนั้นน่ะฉันอยู่กับฉือเซินตลอด
เธอโกหกคืนนั้นตอนที่ฉันไปเจอพี่ฉือเซินพี่อยู่แค่คนเดียวนะ พี่สาว ฉันขอร้องล่ะยกพี่ฉือเซินให้ฉันเถอะนะพี่สาวจิตใจดีจะต้องไม่อยากให้ลูกของพี่ฉือเซินไม่มีพ่อใช่ไหม
เธอนี่นะทำไมถึงได้หน้าด้านแบบนี้
พอได้แล้ว เชียนเชียน ไหนเธอบอกว่าขับรถมาส่งไอ้ลูกเวรกลับโรงแรมยังไงล่ะ
หนูจำผิดค่ะ ต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แน่นางแค่คนขับรถแทนจะคู่ควรเป็นสะใภ้ตระกูลลูกได้ยังไงนางต้องทำเสน่ห์ใส่พี่ฉือเซินแน่นอนค่ะ นางแพทย์สยากล้าตอบฉันเหรอ
ตบเพราะไม่อยากให้มือสามีสกปรกเธอคิดว่าฉันอยากตบเหรอ
ลุงลูกนางนี่มันบ้าค่ะ
ใช่ถูกต้องฉันเป็นอย่างว่าที่ครอบครัวธรรมดาเลี้ยงมาประธานลูกกับสามีฉันมีหน้าตาแต่ฉันไม่มีจะเล่นงานก็มาลงที่ฉันถ้ายังคิดไม่ซื่อกับสามีฉันอีกฉันเอาถึงตายแน่
แก
ใส่หัวไป
นี่ลูกสะใภ้ที่แกหามาให้ฉันเหรอ
ทำไม ไม่พอใจเหรอครับ
แย่แล้วประธานลู่ไม่พอใจฉัน ประธานลู่
ไม่ประธานลูกอะไรแล้วเรียกพ่อสิ
พ่อ
เออ <laughs> ถูกต้องแล้ว <laughs> โถ่เฮ้ย อืม ไม่เลวเป็นผักกาดขาวที่ดีดีมากน่าเสียดาย ถูกหมูกินซะได้ เฮ้ยนี่ เธอชื่อ
จือเวยค่ะ ซ่องจือเวย
อ๋อ จือเวย แค่เห็นก็เข้าใจเลยชื่อดีชื่อเพราะนี่ เรื่องเมื่อกี้ไม่ได้ทำให้เธอตกใจนะ
อ๋อ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
มีความกล้าเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะสมเป็นสะใภ้ของลู่เจ๋อหยวนตระกูลหานนะฉันรำคาญมานานแล้วไอ้ลูกเวร ฉันให้เวลา1 เดือนทำให้หาซื่อกรุ๊ปล้มละลายให้ได้
ลูก คุณพ่อ ฮะเวลา1 เดือนไม่น้อยไปเหรอคะ
เฮ้ยกล้ารังแกสะใภ้ตระกูลลู่อยู่ได้อีก1 เดือนก็ถือว่ามากแล้วเหรอพ่อบ้านหลิว ยกของมาเร็วเข้า จือเวยของพวกนี้เน่ะ ฉันให้เธอนะ
พ่อคะ ไม่ได้ค่ะมันแพงเกินไป
ไม่ได้แพงอะไรเลยเฮ้ยพวกเราตระกูลลู่ ตอนนี้ขัดสนมาก เหลือเงินแค่นี้แล้วล่ะเฮ้ย
ฉันคิดออกแล้วล่ะฉันจะจัดงานประมูลการกุศล นำเงินไปบริจาคให้โรงเรียนประถมที่ขาดแคลนจะได้ไม่ขัดต่อความตั้งใจของพ่อพี่ตระกูลลู่จะได้มีชื่อในด้านดีด้วยนี่เรียกว่าเอามาจากลูกไปใช้ให้ลูก
ไม่คิดหาประโยชน์เข้าตัวเองบ้างเหรอ
ในหนังสือหย่าก็เขียนเอาไว้ชัดเจนนี่ว่าฉันต้องไปตัวเปล่าเอาของตระกูลลู่ไปไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว
ได้ประโยชน์จากตระกูลลู่ไปตั้งเยอะยังคิดจะหย่าอีกเหรอ
หรือว่าพี่จะผิดคำพูด
ฝันไปเถอะนะ
งั้นฉันก็ค่อยวางใจหน่อยฉันยังติดเงินพี่อยู่8 ล้านกว่าถ้าฉันไม่ไปแอฟริกาชาติหน้าฉันก็ใช้ไม่หมด
เธอไม่คิดจะ ใช้วิธีอื่นบ้างเหรอ
<laughs> ฉันก็อยากหรอกคือแบบว่าร่างกายฉันมันไม่อำนวยนะ
ใหญ่ตัวดี จะแอปไปได้ถึงเมื่อไหร่กันนะ
ฉันไม่ได้นอนบนโซฟาเหรอทำไมมาตื่นบนเตียงอีกแล้ว
โบนัสของเธอ
ว้าว สวยจังเลย กล่องดูธรรมดามาก คงไม่ใช่ของแพง พองานเลี้ยงการประมูลจบต้องถ่ายรูปกับองค์กรพี่จะมาไหม
เธอถ่ายเองเธอเอาไว้
ฉันไม่เอาถ้าสถานะฉันเปิดเผยพวกประจบได้เลียขาฉันเปียกพอดี
สร้อยคอที่ฉันให้อะ
ใส่อยู่ดูสิ
เฮ้ยนี่ ไม่มีตาหรือไง
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
สวยชะมัดเลย
ใส่ไม่สวยเท่าฉันแฮะ
ถ้ามีคนเห็นว่าฉันใส่สร้อยก๊อปเหมือนพนักงานกระจอกกระจอก ฉันขายหน้าไม่เหลือแน่รีบเอาไปทิ้งซะ
คุณนายหยางไม่เจอกันนานเลยนะคะ
คุณนายเฉียน
คุณนายหยาง สร้อยของคุณหายไปไหนแล้วคะ
อ๋อ สงสัยเมื่อกี้ไม่ระวังเลยทำหล่นหายไปแล้วนะ
ตายแล้วสร้อยหัวใจนางฟ้าเป็นของล้ำค่าราคา200 ล้านที่เศรษฐีลึกลับประมูลไปของแพงขนาดนี้ไม่ได้ไปหาอีกเหรอคะ
อ๋อค่ะค่ะ
200 ล้านเหรอ
แม่นี่ขโมยสร้อยไป
เอาคืนมานะ สามีให้สร้อยเส้นนี้กับฉัน
เธอรู้ไหมว่าสร้อยเส้นนี้ราคาเท่าไหร่ สามีเธอเป็นใครยะ
สถานะของสามีฉันพวกเธอตกใจแน่ถ้าได้รู้
ไม่กล้าพูดเลยสิเธอต้องเป็นเมียน้อยแน่ๆคนที่มาทำงานในที่แบบนี้ก็เพื่อหาเสียเลี้ยงทั้งนั้นเธอก็เหมือนผู้หญิงพวกนั้น สร้อยก็ขโมยมาผู้ชายก็ต้องขโมยมาน่าขยะแขยง
ยกเลิกประชุมเกิดเรื่องแล้ว
ไม่คิดเลยว่าในงานประมูลนี้จะมีคนมือสกปรกแบบนี้
ของปลอมแต่ดูจริงกว่าฉันอีกขอบใจนะ
พวกเธอบอกว่าฉันขโมยสร้อยเส้นนี้ มีหลักฐานไหมล่ะ
เมื่อกี้เธอตั้งใจชนคุณนายตรงโค้งฉวยโอกาสขโมยสร้อยไป
ตรงนั้นเป็นมุมอับของกล้องในเมื่อสร้อยเส้นนี้มีมูลค่า200 ล้านถึงไม่มีใบเสร็จก็ต้องมีใบรับประกันช่วยแสดงหลักฐานด้วยค่ะว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของคุณ
เธอ
หรือว่าของคุณเป็นของก๊อปล่ะ
ใช่ค่ะคุณนายหยางเอาใบรับประกันออกมาโชว์ทุกคนเลย ถ้าหลักฐานแน่นหนาแม่นี่จะแถยังไงอีก
รอสักครู่นะฉันขอไปโทรศัพท์หาสามีก่อนนะ <laughs> มาเร็วเอาเส้นนั้นให้ฉัน ตายจริงที่แท้ก็เข้าใจผิดนะคะจริงๆแล้วสร้อยคอของฉันผู้ช่วยของฉันช่วยเก็บไว้ให้แล้วสร้อยเส้นนี้ก็เป็นแค่ของก๊อปที่ทำเลียนแบบนะ ฉันคืนให้นะ ในบัตรใบนี้มีทอง10,000 หยวนถือว่าชดใช้ให้นะ เสียที่เลี้ยงเธออยู่บนเตียงนะคงไม่ใจกว้างเท่านี้หรอก
ของฉันต่างหากที่เป็นของจริง
พวกเราก็คือเจ้าภาพงานประมูลครั้งนี้ที่คุณนายลู่เชิญมาจะใส่ของปลอมได้ยังไงพนักงานกระจอกอย่างเธอ ล่วงเกินแขกของคุณนายลู่เขาจัดการเธอแน่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ถูก
คุณนายลู่เหรอเพราะพวกเธอมีเงิน ของพวกเธอก็เลยกลายเป็นของจริงส่วนของฉันต้องเป็นของปลอมเหรอ
แน่นอนถ้ามีเงิน <laughs> ก็สูงส่งกว่าคนอื่น
ได้ สามี
ฉันอยู่นี่
พวกเขา เอารางวัลที่พี่ให้ฉันไป
เสี่ยเลี้ยงของเธอคือประธานลู่เหรอประธานลู่เพิ่งแต่งงานนี่
งานสำคัญแบบนี้คุณนายลูกกลับไม่ออกหน้าให้เธอมาเป็นหุ่นเชิด เฮ้ย
ประธานลู่ เข้าใจผิดกันนะคะเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดเลย
ได้ยินว่ามีคนทำให้ภรรยาผมเสียใจ
ฮะ
เอ๋เฮ้ย
เฮ้ย
คุณนายลูกงั้นเหรอเนี่ย
เธอคือคุณนายลู่เหรอเนี่ย
หมอยืนเบ้อทำไมรีบถอดออกมาสิฉันเข้าใจผิดไปนะคะอ๋อไม่ใช่นะคะคือ แม่นี่นะคะเธอขโมยสร้อยคอของฉันจากนั้นก็พูดใส่ความคุณนายอ๋อใช่ค่ะเธอเป็นคนทำทั้งหมดเลย
คุณนายคะคุณพูดว่าสร้อยของผู้หญิงคนนั้นทำเลียนแบบได้เหมือนของจริงถึงขนาดเอาของก๊อปของตัวเองไปเปลี่ยนกับเธอ
แก
คุณผู้หญิงครับไปกับเราหน่อยครับ
ประธานลู่ คุณนายลู่ฉันไม่รู้จริงๆค่ะว่าสร้อยคุณนายลู่เป็นของจริงขอร้องพวกคุณอย่าจับฉันเข้าคุกเลยนะ ประธานลู่ประธานลู่อภัยให้ฉันด้วยค่ะ
คนต่อไปเป็นใคร
ประธานลู่
ประธานลู่คุณนาย ฉันก็ถูกหลอกเหมือนกันค่ะ คุณเย่ค่ะคุณเย่บอกว่าคุณนายขโมยสร้อยไป คุณเย่หายไปไหนแล้ว
เย่หวยหนาน
ช่างเถอะ งานประมูลการกุศลนี้จัดขึ้นด้วยเจตนาดี แต่กลายเป็นงานให้คนพวกนี้มาอวดรวย ถ้าฉันไม่มีงาน ก็ไม่คู่ควรจะทำความดีหรอ
จะจบได้ยังไง น้ำตาหนึ่งหยดของภรรยาฉันก็คือดาวหนึ่งดวงบนฟ้า นับจากวันนี้ไป ลู่ซื่อขอยุติความร่วมมือทั้งหมดกับเฉียนซื่อ
ประธานลู่การค้าของสามีฉันต้องพึ่งพาลู่ซื่อทั้งหมดถ้าคุณยกเลิกความร่วมมือพวกเราจะล้มละลายนะคะ
ถ้าอยากจะโทษ ก็โทษที่เขาแต่งงานกับภรรยาตาต่ำผู้ช่วยฟัง
ครับ
เคลียร์พื้นที่
ครับ เคลียร์พื้นที่
ไม่นะประธานลู่ไม่ใช่ฉันจริงๆนะคะฉันไม่ได้ทำนะ
ยังโมโหอยู่เหรอ
ฉันโมโหตัวเองนะ ของที่พี่ให้ฉัน ฉันยังดูแลให้ดีไม่ได้
เธอไม่ผิดหรอกมีของดีก็มีภัยฉันไม่โทษเธอหรอกนะ
ฉันเป็นคุณนายลูกไม่ได้หรอกค่ะ ของปลอมก็คือของปลอม
งั้นเธอ อยากเป็นตัวจริงหรือไง
จะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเกิดว่าฉันไม่รู้จักประมาณตน ในละครแนวตั้งคงอยู่ได้ไม่ถึงตอน2นี่ รุ่นพี่ ว่าที่คุณนายของพี่จะเป็นคนยังไงนะ
อยากรู้เหรอ มีใน iPad อะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่
อี มุมนี้น่าเกลียดจะตาย
ตอนนี้มีแล้วไง
อ๋อโอ๊ย คนผีทะเลคนผีทะเล
ตื่นเต้นขนาดนี้คิดจริงแล้วสิ
ฉัน
ยุ่งยากจริงๆมา
เหมือนเขาก็ จะไม่ได้แย่นะ
ถ้าเธอนอนไม่หลับ ก็มากอดฉันได้
<laughs> รุ่นพี่ พี่เป็นคนดีแบบนี้ ทำไมถึงโสดมาตลอดล่ะ
ตอนนี้ก็มีแล้วไง
วางใจเธอ อีก1 เดือนฉันก็จะไปแล้ว แต่แต่งไวเลิกไวแบบนี้เหมือนจะไม่ดีกับชื่อเสียงของพี่ งั้นฉัน มีชู้ดีไหม ไม่ได้สิถูกสวมเขาก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้างั้นที่บอกว่าฉันตายไปแล้วเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
นอนได้แล้ว นอนได้แล้ว